อย่าลืมกดไลค์และกด See First FANPAGE ของ Volleyball Home ที่สำคัญอย่าลืมกด subscribe และกดไลค์ด้านล่างของคลิปใน YouTube กันด้วยนะครับ คอมเมนต์กันด้วยนะคะนะฮะแพนจะอ่านทุกคอมเมนต์เลย สวัสดีค่ะทุกคนแพนเองค่ะ คลิปนี้นะคะก็จะมีข่าวสารเกี่ยวกับวอลเลย์บอลเนี่ยมาอัปเดตให้เพื่อนๆทราบกันค่ะ ข่าวสารที่ว่าก็คือ เฮดโค้ชหลางผิงนะคะ ได้ประกาศเป็นทางการแล้วว่าหลังจากจบโตเกียวโอลิมปิกเกม 2020 เนี่ย ก็จะขอยุติบทบาทเฮดโค้ชของทีมชาติจีนอย่างเป็นทางการนะคะ ก็ เป็นข่าวที่ว่าแพนว่าช็อกสำหรับแฟนๆวอลเลย์บอลชาวจีนนะ รวมถึงแพนเองที่เป็นแฟนวอลเลย์บอลไทยเนี่ยก็รู้สึกช็อกกับข่าวนี้นะคะ เพราะไม่คิดว่าอยู่ๆหลางผิงก็จะประกาศเกษียณอายุตัวเองนะคะ ก่อนหน้านี้เนี่ยแพนเพิ่งโพสต์เรื่องของคาร์ลี่ลอยไปที่เขาประกาศอำลาทีมชาติเหมือนกัน คือนักกีฬาหลายคนเนี่ยเขาก็มีจุดมุ่งหมายเนาะก็คือการได้ไปโอลิมปิก ซึ่งเหมือนว่าโอลิมปิก 2020 นี้เนี่ยจะเป็นโอลิมปิกสุดท้ายของหลายๆนักกีฬาเลยนะคะ แต่ว่าตอนนี้เนี่ยเฮดโค้ชเนี่ยก็มีการประกาศเกษียณอายุตัวเองกันนะ ซึ่งจริงๆอ่ะไม่ใช่หลางผิงคนเดียวนะคะ ก็มีเฮดโค้ชของบราซิล โจเซ่โรเบโต กิลมาเล่นะคะ เขาก็ก่อนหน้านี้เขาก็ประกาศออกมาแล้วเหมือนกันว่าหลังจากจบทัวร์นาเมนต์โอลิมปิก 2020 เนี่ยเขาก็จะเลิกคุมทีมชาติเช่นกันนะคะ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เป็นการมันเหมือนเป็นนัดกันอ่ะ มันเหมือนกันแบบว่า คือเป็นจุดมุ่งหมายอันนี้คือเหมือนเป็นแบบ final destination แล้วอะก็คือทุกคนก็จะพยายามพาทีมตัวเองให้ไปถึงจุดหมายให้ได้เนาะ นักกีฬาไทยเราเองก็เหมือนกันนะคะเหล่าบรรดา6เซียนเนี่ยก็แน่นอนว่าก็จะอำลาทีมชาติแล้วเหมือนกันเนาะหลังจากเล่นโอลิมปิก 2020 นะคะ เฮ้อ โอเคงั้นเดี๋ยวเรามาดูผลงานของหลางผิงคร่าวๆนะคะ เท่าที่แพน list มานะคะ ก็หลางผิงเนี่ยไม่ได้เป็นเฮดโค้ชตั้งแต่แรกนะคะ หลางผิงเนี่ยเป็นนักกีฬาวอลเลย์บอลทีมชาติจีนมาก่อน ตอนที่หลางผิงเล่นเนี่ยเขาเป็นตัวตบหัวเสานะ ซึ่งเขาก็โอ้โหดังเหมือนจูถิงนะปัจจุบันนี้ก็คือเป็นตัวหลักของทีมเลยอะในปี 1978 ตอนที่หลางผิงอายุ 18 ปีเนี่ยก็ได้สร้างประวัติศาสตร์ให้กับทีมชาติจีนได้เลยนะคะ โดยการเป็นแชมป์ World Cup เป็นครั้งแรกให้กับทีมจีนในปี 1981 แล้วก็ตอนปี 1982 เนี่ยก็พาทีมจีนให้เป็นแชมป์โลกได้เป็นครั้งแรกด้วยค่ะ แล้วก็ที่พีคสุดในตอนนั้นเลยก็คือปี 1984 จีนได้เป็นแชมป์โอลิมปิกครั้งแรกค่ะ โดยการเป็นตัวหลักของหลางพิงนี่แหละค่ะ ที่พาจีนไปได้แชมป์โอลิมปิกในปีนั้นนะคะ ซึ่งในตอนนั้นที่เล่นเนี่ยหลางผิงเองก็ได้ MVP ด้วยนะคะ ได้ทั้งหมด 3 รายการเลยก็คือแชมป์โลกในปี 1982 แล้วก็โอลิมปิกในปี 1984 แล้วก็อีกครั้งหนึ่งก็คือได้เป็น MVP ในรายการ World Cup ในปี 1985 ค่ะ ซึ่งพอหลังจากปี 1985 นะคะ ในปี 1986 หลางผิงก็ได้ขอ retire จากทีมชาติค่ะ ด้วยเหตุผลที่ว่าจะไปเป็นโค้ชเลย แล้วก็ได้ย้ายไปอเมริกาเลยนะคะ ในปี 1987 ไปเรียนด้านการเป็นโค้ชแบบจริงจังเลยนะคะ ที่สหรัฐอเมริกาค่ะ ซึ่งตอนที่เขาเรียนอยู่เนี่ย ก็ได้มีการถูกทาบทามให้เป็น Head Coach ของทีมนั้นทีมนี้เยอะแยะไปหมดเลยนะคะ ได้เป็นทั้ง Head Coach หรือว่าตอนแรกๆก็อาจจะเป็นผู้ช่วยโค้ชก่อนนะคะ เพื่อเก็บประสบการณ์เนาะ ซึ่งในปี 1995 นะคะ ในกุมภาพันธ์ 1995 เนี่ย หลางผิงก็ตัดสินใจกลับไปที่ปักกิ่งที่ประเทศจีนค่ะ แล้วก็เริ่มต้นการเป็นโค้ชอาชีพอย่างจริงจังให้กับทีมชาติวอลเลย์บอลหญิงของจีน ซึ่งก็เหมือนจะหยิบจับทำอะไรก็ประสบความสำเร็จไปหมดเลยนะคะสำหรับหลางผิง ในปีเดียวกันนี้เลยค่ะ หลางผิงในบทบาทของ head coach ทีมชาติจีนเนี่ยเป็นผู้หญิงคนแรกด้วยนะคะ ก็ได้พาทีมจีนเนี่ยได้รางวัลระดับโลกแล้วก็ระดับทวีปเนี่ยเยอะแยะไปหมดเลยนะคะ ในปี 1995 นั้นก็ได้ที่3 World Cup นะคะ ปี 1996 ได้เหรียญเงินโอลิมปิกที่แอตแลนตาก็คือแพ้ให้คิวบาเป็น 1-3 เซตนะคะ ปี 1997 ได้เป็นแชมป์อาเซียนวอลเลย์บอลแชมเปี้ยนชิพ ปี 1998 ได้เป็นแชมป์เอเชียนเกม แล้วก็พอปลายปีเนี่ยก็ไปคว้ารองแชมป์ World Volleyball Championship นะคะ ซึ่งก็แพ้กับคิวบาไป 0-3 เซตค่ะ ซึ่งในปี 1999 เนี่ย หลางผิงก็ได้ขอออกจากการเป็น head coach ให้กับทีมจีนในตอนนั้นไปนะคะ เพราะว่ามีปัญหาเรื่องของสุขภาพเนาะ แล้วก็ คือหลังจากนั้นเขาก็มีการได้ไปเป็น head coach ได้กับทีมชาติของ USA ด้วยนะ คือประวัติเขายาวมากๆเลยอะเขามีผลงานเยอะมากๆเลยนะคะเพื่อนๆ แต่ว่าหลังจากคุมทีมชาติสหรัฐได้แป๊บเดียวอะเขาก็ขอออกจากการเป็น head coach อีกครั้งนะคะ แล้วเขาก็ไป ให้เวลากับครอบครัวนะคะ แต่ว่าในปี 2013 เนี่ยหลางผิงก็ได้กลับมาเป็นโค้ชวอลเลย์บอลหญิงให้กับทีมชาติจีนอีกครั้งหนึ่งค่ะ คือผลงานเยอะมากนะคะ ตั้งแต่อดีตตั้งแต่เขาเป็นนักกีฬาเลยมาจนถึงเขาเป็น head coach เนาะแล้วก็ ทุกคนก็คงเห็นแล้วแหละการ coaching การ tactic การอะไรอย่างเงี้ยของหลางผิงอ่ะก็คือสุดยอดมากๆจริงๆนะคะ เป็นบุคลากรหนึ่งคนในวงการวอลเลย์บอลที่ทรงคุณค่ามากๆเลย เพราะฉะนั้นการที่ประกาศ retire ตัวเองอย่างเงี้ยถึงแม้ว่าเขาจะแบบประกาศ retire มาเยอะมากๆแล้วแต่แพนคิดว่าครั้งนี้ก็คงจะเป็นครั้งสุดท้ายของหลางผิงจริงๆนะคะ ในการสวมบทบาทเป็น head coach คุมนักกีฬานะคะ ก็ จริงๆแพนก็รู้สึกเฉยๆนะ แต่ว่าชอบจริงๆตอนที่แข่ง เอเชียนเกมตอนที่แข่งกับไทยในรอบสุดท้ายนั่นแหละแพนก็รู้สึกว่าหลางผิงเนี่ยเขาก็ coaching นักกีฬาได้ดีนะคะ แล้วก็รวมถึงนักกีฬาเนี่ยก็ทำได้อย่างที่หลางผิงต้องการในทุกๆอย่างเลยนะคะ เพราะฉะนั้นจึงไม่แปลกเลยที่ทีมชาติจีนเนี่ยเป็นทีมระดับโลกแบบ ส่งออกไปเล่นเป็นตัวแทนโลกไปแข่งกับดาวอังคารดาวพุธพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์ไปเลยนะคะ ก็จบลงเพียงเท่านี้ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ เพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงบ้างกับการที่แบบมีข่าวออกมาว่าทั้งนักกีฬาแล้วก็เฮดโค้ชต่างก็จะพากันเกษียณตัวเองหลังจากจบโอลิมปิกเกม 2020 อ่ะ ก็พิมพ์คอมเมนต์ไว้ได้ด้านล่างเลยนะคะ แพนอ่านทุกคอมเมนต์นะคะนะฮะถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด subscribe เป็นกำลังใจให้แพนด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่วิดีโอหน้าค่ะสำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ
ありがとうございます。
<coughs> อย่าลืมกด subscribe นะคะ ถึงแพนจะไม่ได้อัพคลิปเนี่ย แต่เรามาเจอกันที่แท็บ Community หรือว่าแท็บชุมชนนะคะ มีอัปเดตข่าวสารให้เพื่อนๆทราบทุกวันเลยค่ะ ใครยังไม่ได้กด sub กด sub ตรงนี้ได้เลยฮะ กดเลย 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 อย่าลืมกด sub กันเยอะๆนะคะ ขอบคุณค่ะ